Husqvarna Norden 901 คือหนึ่งในรถมอเตอร์ไซค์สาย adventure touring ที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ด้วยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เน้นความเรียบหรูและความล้ำสมัยผสมผสานกับความดิบของสายลุย รถรุ่นนี้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งการเดินทางไกลบนถนนเรียบและการผจญภัยนอกเส้นทาง เครื่องยนต์และสมรรถนะ Norden 901 ใช้เครื่องยนต์ขนาด 889 ซีซีแบบ 2 สูบเรียงให้กำลังสูงสุดราว 105 แรงม้าพร้อมแรงบิดที่มาในรอบกลางทำให้ขี่ได้สนุกทั้งบนทางดำและทางฝุ่น จุดเด่นคือการส่งกำลังที่นุ่มนวลแต่แฝงไปด้วยพลัง ช่วยให้การเร่งแซงหรือการเดินทางในเส้นทางที่ท้าทายทำได้มั่นใจยิ่งขึ้น ระบบเกียร์ 6 สปีดพร้อม Quick Shifter ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์รวดเร็วและแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่หลายรูปแบบ เช่น Street Rain และออฟโรดซึ่งสามารถเลือกให้เหมาะกับสภาพถนนและสภาพอากาศได้ทันที การออกแบบและดีไซน์ Husqvarna Norden 901 มีดีไซน์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ด้วยไฟหน้าทรงกลมเล็ดที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้มีภาพลักษณ์แตกต่างจากสาย adventure ทั่วไป ตัวถังถูกออกแบบให้เพรียวและมีเส้นสายโค้งมน เน้นความมินิมอลสไตล์สแกนดิเนเวียน เบาะนั่งถูกออกแบบให้เหมาะกับการขี่ระยะไกล ทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อนสามารถนั่งได้สบาย ขณะเดียวกันยังปรับความสูงได้ทำให้รองรับนักบิดหลายสรีระ ระบบการสะเทือนและการควบคุม จุดขายสำคัญของ Norden 901 คือช่วงล่างที่ให้ประสิทธิภาพสูง มาพร้อมโช้คอัพจาก WP Apex ทั้งด้านหน้าและด้านหลังสามารถปรับตั้งได้เพื่อให้เหมาะกับสไตล์การขี่และเส้นทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือเส้นทางออฟโรดที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ล้อหน้าขนาด 21 นิ้ว และล้อหลัง 18 นิ้วทำให้สามารถลุยเส้นทางฝุ่นดินหรือก้อนหินได้อย่างมั่นใจนอกจากนี้ยังใช้ยางที่เหมาะสมกับการผจญภัยทั้งบนและนอกถนน เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย Husqvarna Norden 901 มาพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยเช่นระบบ ABS แบบปรับโหมดได้รวมถึง Cornering ABS ที่ช่วยควบคุมรถได้อย่างมั่นใจแม้เข้าโค้งในความเร็วสูง ระบบ Traction Control ก็มีการทำงานที่ชาญฉลาดปรับให้เข้ากับพื้นผิวถนนและสภาพการขี่ หน้าจอ TFT ขนาด 5 นิ้วแสดงผลชัดเจนสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อฟังเพลง นำทางและรับสายโทรศัพท์ได้อย่างสะดวก ความคล่องตัวในการเดินทาง ด้วยน้ำหนักที่ถูกจัดสรรอย่างสมดุล Norden 901 ให้ความรู้สึกเบาเมื่อควบคุมแม้ในสภาพเส้นทางที่ท้าทาย ความสูงใต้ท้องรถมากพอที่จะรับมือกับอุปสรรคบนเส้นทางออฟโรดได้ดี ขณะที่ถังน้ำมันความจุ 19 ลิตรทำให้เดินทางไกลได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการเติมน้ำมันบ่อยครั้ง จุดเด่นและข้อสังเกต จุดเด่น เครื่องยนต์ทรงพลังและยืดหยุ่น ดีไซน์โดดเด่นไม่ซ้ำใคร ระบบการสะเทือนคุณภาพสูง เทคโนโลยีและระบบช่วยเหลือผู้ขี่ครบครัน ข้อสังเกต ความสูงของเบาะอาจไม่เหมาะกับผู้ขี่ตัวเล็ก ราคาอยู่ในระดับพรีเมียมเมื่อเทียบกับคู่แข่งบางรุ่น สรุป Husqvarna Norden 901 เป็นมอเตอร์ไซค์สาย adventure ที่ผสมผสานความทันสมัยเข้ากับความสามารถในการลุยทางไกลได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยและต้องการรถที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร หากคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่ทั้งขี่สนุก สวยงามและพร้อมพาคุณไปทุกเส้นทาง Norden 901 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม